ตื่นเต้นอ่ะ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะเทมันอาจจะแบบออกหมดไม่หมดเดี๋ยวอาจจะต้องมีการขยี้นิดนึงนะครับแต่ว่าปกติถ้าเกิดแช่ผ้าแล้วมีคราบสกปรกฝังลึกเนี่ยอันนี้แช่ข้ามวันไปเลยไม่ต้องขยี้คราบสกปรกเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากเนื้อผ้าแล้วก็อย่างที่บอกมีตัวนี้ครับ anti soil repetition ป้องกันไก่ป้องกันการไหลย้อนกลับของคราบสิ่งสกปรกไม่ให้มาเกาะตัวเนื้อผ้าอีกทีหนึ่งอ่า ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจริง
แขนจะหายไปเปล่า
ออกไหม
เขียนไทย
อุ้ยอุ้ยปกติเห็นเขาแค่คนๆนะ อันนี้ผ้าเลยนะ
นี่นี่คน
ไม่คนคนในแก้ว
ว้าว
อุ้ย ของแท้ เฮ้ย คุณเล่นมายากลหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นนวัตกรรมของผงซักฟอกตัวนี้
อุ้ยแล้วสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยไม่กัดแขนกัดอะไรเลย
ไม่กัดไม่กัดเพราะว่าไม่มีฟันอ่าเนี่ยผม
สุดยอดมาก
อ่า เฉพาะเฉพาะนี่นะเฉพาะที่บริเวณที่เราลาดไปนะที่เราลาดไม่ถึงเลยเป็น
โอ้ยไม่ใช่ปกไม่ตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าปกติเห็นเขาแค่คนในน้ำอย่างเงี้ย
อันนี้มันส่งผลดียังไงคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกน้อยลูกอนุบาลลูกประถมถุงเท้าเปื้อนอ่ะ
เออจริง
เออโอ้ชีวิตดีขึ้นเยอะและที่สำคัญตรงนี้นะครับซักแล้วตากในร่มได้ช่วงนี้หน้าฝน
โอ้ my god
อ่าอ่ะหมดแล้ว
หมดเลยอ่ะล้างด้วยน้ำเปล่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรอะไรให้ผมนิดนึงฟังให้หน่อยเออโอเค
อุ้ยตื่นเต้นจริงนะเนี่ย อันนี้ตื่นเต้นยี้เลย
เออขยี้
เออ นี่ขนาดไม่ขยี้นะเนี่ย
อ่า